สวัสดีครับ
เอ้าคือที่ฟังสั่น
เอ้า สวัสดีครับอาจารย์
ห่วยมันคือสิบ่ได้ลูกเขยแล้วคันแนวนี้
สวัสดีค่ะตัวลูก
สิได้ค่าดองว่าให้บอกสิว่าเอาไหมเอาขอแบบได้ลูก
ไหน
ขอแบบสวยๆสวัสดีค่ะ
ขอแบบได้ลูกเขย ขอแบบได้ค่าดองหน่อยเร็ว
สวยๆ
สวัสดีค่ะ
เออ
เอาไหมหน่อยไม่ยืมบังหน่อยไม่ยืมบังหน่อย
โอ้ยเดี๋ยวมายืนบังดูสิได้ลูกสาวหรือสิได้ลูกชายลองบังดู
ได้ลูกเขยอยู่บ่เอาแบบเอาแบบได้ลูกเขยนะ
สวยๆสวยๆ ถอนสายบัวสวยๆค่ะเอาเอาลองสิลองสิ
เอาแบบเอาแบบได้ลูกเขยลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
เอา
อืม
แต่แต่เบิ้งเนาะ
มาเอานี้มามา
แม่เพิ่นว่าบ่อยากมีลูกนี่ค่ะแกกุ้งหายว่าซั่น เวลาเบิ่งหน้าเบิ่งหน้า พ่อจะไปใส่ ป้าป๋าไปใส่
ป้าป๋าบอกพื้นที่ตรงนี้ไม่ปลอดภัยสำหรับป้าป๋า
เออ ดีใจบ่ดีใจบ่บ่ได้ไปเที่ยวทะเลแต่ว่าได้กินกุ้งกับปลาหมึก
บอดีได้หรอ
อยากไปเที่ยวทะเลบ่
เออ
ค่อยไปลูกหายค่อย้ไป
โอ ยก็หนูก็หายป่วยก่อนสิคะ
อ่ะป่วยอ่ะ
โอ้บรรยากาศเนี่ยสุดยอดเนาะ
ไม่หรอก
หายแล้ว
เออเก็บเสื้อผ้าอยู่
อะไร
เก็บเสื้อผ้าอยู่
เอากล่องอัน ไอโฟนสิบสอง
เก็บเสื้อผ้าอยู่
โอ้เก็บเสื้อผ้าอยู่
กล่องตังกันข้างเนาะ
เก็บเสื้อผ้าอยู่เพิ่นว่า
ความชัดนะ สุดยอด
อิหยัง โอ้
อะไรเมลี่ มองใส่กล่องนี่เหรอ เนี่ยเหรอ กูกินอะไรดิ
อืมน้ำให้เนี่ยตัวหนึ่งมาสั่นเจ้าของยืนอย่างอยู่สิบอกงูไปให้เจ้าของอยู่
เออ
ปุ่นอ่ะแค่ไหน
เอาแม่ไม่แม่ไม่รีบอ่ะ
หนูแม่ขอกินหน่อยตัวหนึ่งเร็ว
เอาแม่ไม่รีบอ่ะ
เจ้าของอย่างอยู่สิบอกงูไปให้อยู่
อ๋อ
หนูเอาผักเอาผักมันในลูกนั่น
โอ้ย
ก็ประกาศขาวมันได้ไหม
โบวินเจอ
จ้าดีค่ะเฮ็ดให้ไอ้เหย้าแล้วหิวแล้วสิสูนให้ผัวอีก
บอก
เว้ยอุ้ยไปบอกที่เราพี่น้องคุณพ่อโหดด้วยนั่นว่าพี่เรามาศูนย์ให้ผัวน่ะ
หืม
ตอแหลแล้วตอแหลที่สุด
แล้วสิสูนอีกแล้วสิหิวอีก
อุ้ยให้น้องกินเหรอน่ารักจังเลยเอา
บอ
เป็นคนไม่น่ารักเลย
เอาสิสูนนี่โมโหหิวอีก
เอาจานมาห่อนี่อุ่น
แซ่บเอาผักไปห่อ
นี่จานใจถือมาอย่าง
ฮะ
ที่ใส่ใส่จานมามี่
นี่เด้
นั่นเดี๋ยว
เอาถุงมาใส่
นี่หนาเห็ดตา
หนู
อร่อยไหมคะเอาไปพร้อมไปด้วยทีบเจ้าลูก
อะไรนะ หนูหายยังตัวลูก
เอามันคืนบ่ละโบนั่น
หนูหายยัง
คืนอยู่เมื่อกี้มันกระดาบ
นะจ๊ะ
ก็บอกเอาเป่าหุ่น
ยัง
แม่เมย์ที่อยาก
เอาทำไมมันดับอ่ะหนู
มันคืนอยู่ข้าวนุ่งกระดาบบ่ตัวนี้บ่
มันห่อนปะ
ห่อนเมื่อกี้น่ะลูกพ่อม
หมุนจับเลย โมเมนหมุนอีกข้างหนึ่ง
แม่ยาแม่เมย์ที่อยากกิน
อยากกินก็บอกแม่เมย์แกะกินสิ
เอามา
อ๋อ
ไฟก็ไม่ขึ้น
เมื่อกี้มันขืนอยู่
ไปมาสูนน้ำหน้าอะไรล่ะ
ถอดออกมาเยอะเนาะ
ไม่งั้นกินมันออกไม่ได้ โอเคได้แล้ว
อืม อร่อย
ชอบบรรยากาศ เอา
แม่ต้อง
อืมเอาปลาหอครับเรา
อ้วนไปเอาแก้วมาหน่อยลูก แก้วในบ้าน
เปิดมันลูก
แก้วหนาๆเด้อที่มีหูจับนะ
บรรยากาศพี่น้อง
มันไม่มี
เดี๋ยวนี้แย่งบ่
อืม
แบบน่ากิน
เอออย่างเลย
อืม
ยังด้วยขึ้นมากิน โอ้สิกินบ่
ใส่อันนั้นเด้
อืมชอบ
ข้าวปุ้นบ่
อืม
บรรยากาศใจกลางแม่จ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผักเอามาหลายๆผักในเตา
อุ้ยอยากกินอ่ะ
จ้าโอเคจ้า
ใส่ผักอ่ะ มันกินไม่เป็น
แมว เอาไปเลย แม่อยากกินหัวกุ้ง อ้าวหมูเละใช่ปะ
อืม
หมดแล้ว
อะไร
หมดแล้วเหรอ
จอยเมื่อกี้เนาะย่างได้กระดูกอ่ะ
นี่ไง
ไข่ไปลองนะย่างได้กระดูก
อืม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 
ดูไปอะไร
โอ้ย กุ้งเกือบมันเต้นลงน้ำ
ยังไม่ได้ไม่ได้ แม่แกะหน่อยแกะไม่ได้ แกะไม่ได้
ซีฟู้ดยั่วๆนะครับ
บรรยากาศกดหนวดตุดเหม็น
มีบันดองสีทอง
กินโชว์ เออ
ก็มีบันดองรถไถ
โอ้
นักร้องดนตรี
ลองเที่ยวเออ
พอแล้วนะคะ
กีตาร์ดนตรีก็จะใส่ เอ๊ะ กินกินกิน
อะไรไม่รู้
กันไปกิน
กินโชว์กินโชว์ กินโชว์พี่น้องนะ ตอนนี้เราอยู่ทะเลกัน
โอ้ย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 
โอ้ sorry ค่ะ
เล่าไปโหลดตัวนี้
ไม่เห็นค่ะไม่เห็นค่ะ
กินโชว์ลูก
กระเป๋า ข้าวปุ้นนะข้าวยี่หล่า
ข้าวปุ้น
แม่ตอนขึ้นมาหลายอย่างแม่ก็เลย
ว้าว
มันนี่เขาสิใส่โฆษณาเขาเนาะแล้วหลังเขา มา
อันนี้บอก ไม่มองนั่งดีเลย
อ้วนมาก
ดูเมลี่ ย่างนะฮะ
ไม่ไอ้
ฮะไม่กินอะไรให้ไหน
มันไปเปลี่ยนเตา
หนักอย่างเลยใช่ละท่าท่าเลย
แต่ถ้าไอ้นี่ตำมัน
ไอ้สายมันตัวใดนี่
ตำพวกเป็นพวกตำอยู่ข้างใน
อ๋อตำกุ้ง ฮะมันคือสิบ่ติดสายมันอยู่
ขายตัวใด
อยู่หน้าห้องน้ำดิเลยบ่วิ สายมันอยู่หน้าห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องใดห้องน้ำเพื่อนนี่หกหกห้อง
หน้าห้องน้ำข้างใน มันบ่ติดมันบ่ได้เลย
ไอ้เหี้ยหิวเหรอไป
ผมไปบ้านอันยี่เล็ก
มาเลยพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี น้องมาร์กี้ด้วยนะจ๊ะ วันนี้สังสรรค์สังสรรค์
กระเทย
มาเลยพี่น้อง
สังสรรค์สังสรรค์นิดหน่อยเล็กน้อย
ฝ่าเห็ดให้เย้า
เอาละบอลูก เอาละบอไปเอาละบอ
หมุนหมุนไม่แล้วหรือ โอเค
บอมากินอันนี้สักก้อนมึงสิไปละบอดัน มากินบ่
ไม่ใส่มาก
ก็สิกลับเขาเมื่อต้นมาเอาสายสาด
ไปอย่างเดียวคิดเข้าไร
ไม่กินแค่บาลูก
ไม่ใช่หน่อย มาอย่างมา
ไม่บอกหักเลย
ไอ้ยังลูก
ไม่บอกหักเลย
ว่าไอ้บ้างแม่มันไอ้ว่ามันเงินจักเสีย ไอ้มาก
อืมแซ่บ้
โอ ย นั่งกินเนื้อย่างลำริมหาดทราย บ้านสวน
หาดนี่ลุย
ริมบ้านริมหาดได้ดุยนะฮะ
นี่หาดนี่ลุย
เฮ้ย
เพื่อนน้องเลยอ่า
แปลงให้เป็นอัน เฮ็ดแบบเป็นวิวริมเล่นะเอาต้นบักพร้าวเอาอัน เอาไส้มาใส่
ก็เป็นผู้ออก ไอเดียครับแก
ไม่เห็นที่ไม่โดดบ่
เอากระบอกหมายถึงว่ามันเฮ็ดได้มันได้อยู่แล้วเนี่ย
อะไรคลิปบ่
ถ้ามีทะเลนะเมลี่จะอยู่ไม่ได้
ทำไม
เพราะมันโดนน้ำเค็มไม่ได้โกบเลย
ไม่เราก็มาเทื่อนี้น้ำก็เฮ็ดน้ำแบบเป็นอันคือน้ำทะเลละอ่อนอันมันคือ
ไม่ได้เอาผักอ่ะ
พี่บอกเห็นไหมครับเนี่ย
มาใส่
ฮะ เมลี่จะไปอยู่ไหนเอาพยายามหน่อย
ทำไม
มันโดน
ทำไม
ก็มันโดนน้ำเค็มไม่ได้เมลี่จะไปอยู่ไหน
ลูกว่าแรงอยู่เด้อแต่ ล้าแม่นะอยู่อีกนะลูก
มาหลังมาเอ้าเอาแม่ไม่ได้คลิปใส่ไหม
อืมมากินนี่อ่ะ
มามาลูกเนี่ยมาหรือเปล่า ไม่กินบ่ คลิปใส่อะไรนะ
มากินหมูได้
ไหนย่าว่าไงครับ โอ้
พูดอะไรนะ
ดูเกยิง เออเออ
คือว่าไหนยัง
ฮะ หนาวเนี่ยเลยหน่อย
หนายาก
ไหนยังไม่ไหนยัง
หนายาก
แม่เมื่อใช่หรือเปล่า เมื่อใช่กับกินรถมั้ย
นอนครับนอนนอน
แผนกไฟใส่ เดี๋ยวต่อมเพื่อน ที่ใส่
ต้มมันไปยังไง
ก็เป็นอันนี้หอม กินปีนงปีนอย่าง สู้ตาย ไหนอ่ะ สวัสดีครับยัง
ฮะ
สวัสดีครับยัง
ตอนแม่เป็นแม่ได้กินอยู่ ได้กินได้กิน
ไปเที่ยวมาเลยครับ
กินเยอะหลาไปกินได้
วันที่เท่าใดบ่รู้
นะ
แม่ก็ว่าเป็นอย่างแม่ไข่แล้วอยู่ แต่ก็เก็บ
แม่ลูก
เอียง
กินกุ้งเขาใช่ไหม
แตกบ่ดิ แตกบ่นี่
เจ้าเหลือ
กุ้งไงที่มากินโอ้ย
ใช่มันตอดหมูคักเนาะ
ดีนะให้พอพอดีนะ ไข่ลำหมากเส้นถุง วันไข่ลำหมากเส้นถุงมัน
นี่ ไอ้
กล่ำก็บ่สู้
ผู้เฒ่าเนาะ
บ่สู้กันนะ
เออ
โอ้ย
โอ้มีลงใช่ไหม
อะไรเนี่ย
จริงยัง
เอาลูกเอาไหม กินกันกินกัน
มาค่ะเงินเนี่ย
ฮะ
มาเกี่ยวอะไรไหมลูก
กินมาลวก
เดินมาเร็วเดินมาเดินมา เดินมาคุยกับ เอฟ ซี เร็วของส่งเพื่อนหมาใหญ่แค่เดี๋ยวของส่ง เขากินอยู่
เอ๊ะกินให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
มากินอ้าง
ไปเดินไปเดินไป
เอฟ ซีเลยลูก
ตากล้องน่ะทำไมไม่เดินไปหาดาราทำไมต้องให้ดาราเดินมาหาตากล้อง
บอกพ่อมาบอกพ่อเดินมา
พ่อละมาใช่ไหม
เดินมา มันอยู่ใกล้กันอยู่
เน
เออ่
เจ้านี่เนาะ ใช้กินล้างพี่น้องเลยลูก
ตากล้องนั่งกินเสื้อ
ไปเยี่ยวนะแม่จะส่งหนู
ป้าใส่มาใช่ลูกว้า
เห็นเลย
เป็นบังคือทั้งผัวทั้งเมียทั้งกุศล
เอาไปเทเลยจอยเอาถุงดำมาในเร็ว
ขั้นเขียว ขั้นเขียวขั้นเขียว
ถุงดำมาในถุงขยะกันนะไปเทใส่ถุงขยะแน่นี่มันหล่นแล้ว
เขากินหมด แม่ก็กินเถอะแม่ก็อะไร
สวัสดีค่ะ
กินอย่างเดียว
คืออยากตั้งแต่ป่วยแล้ว
แม่อยากกินเด้อ
ฮะ
คืออยากตั้งแต่มื้อเป็นโควิดแล้ว
บ่หัวมันจริงได้หัวมัน
เจ้าข้อยก็สิจูบกินไปจั่งซี้ล่ะ
ดูจีได้สิบ่
อ่า
โอ้ย
ไปไม่กินหัวกุ้งเป็นเลย
บ่ได้บีบบ่ได้หยังจับ
ดูจิตโอ้ดูจิตสิเด้แซ่บบ่
อืม อืมอร่อยมัน
เออพอเขากินไปทันมันเหนียว
บ่ใส่น้ำแข็งบ่ใส่น้ำไม่น่า
หืม มันบ่ปาน
โคกก็ได้
เรียกว่าไปลูก
น้ำโค้กบ่ได้กินน้ำเปล่าลูก
เขาปรุงก็บอกขึ้นจนเต็มนั่น
ใช่ปะ
อืม
บ้อนใหม่หรือเปล่าซุ่มอยู่ตรงไฟ
ครับ
ลุกมางานเลย
อร่อย
โอเคไหนเจ้าของคลิปเหมือนมาลาพี่น้องหน่อยเร็ว
ก็ว่าไปจุดบั้งไฟ เอฟ ซีเบิ่ง
จากงานริมทะเลริมทะเลวันนี้ริมหาดที่ลุยจังไรมันนี้ก็น้ำเต็มพี่น้องยังไง
ในลูกน้ำโคกอันนี้น้ำโคกไปเอาอย่าง
สิกินน้ำหยัง
น้ำโคกก็ได้เอารอด
น่ารักกินน่ารักกิน
ไม่เลยไม่เลย
หนูไปไลน์ เอฟซีหน่อยลูกเร็ว
น่ากินนะ
ไลน์ เอฟซี ก่อนไลน์เอฟซี
ไลฟ์ซีก่อน
ก่อน
ไปไลน์ เอฟ ซี ก่อนค่ะ
สำหรับอะไรคะ
พี่น้องเนี่ยจะแกะไม่ก่อได้ก่อแต่ก่อแต่ช่องเนาะมาดิชาแนลแล้วก็ได้ดูชาแนลแล้วก็โอ้จชาแนล
ใครอีก
แล้วก็เอ่อ
เออพี่แม็ก
ได้มันโคบมันเบิดได้
ตะวันในร้านชาแน
ตอบ
นาง
ล
มาโอเค
แม็กกี้ชาแนล
ม่อนชาแนล
ลาไปก่อนคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ